สวัสดีค่ะ อีแม่มาตามสัญญาแล้วนะ ที่ว่าจะมาตรวจสารปรอทในวันนี้เนาะงั้นเรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เสียเป็นการเสียเวลาเนาะนี่นะจ๊ะ อีแม่จะเอาครีม วันนี้จะมาตรวจโนนี้ก่อน นะ ใส่เข้าไปในนี้เขาบอกว่ากะเอาประมาณเม็ดถั่ว กระปุกเนี้ย ทดสอบอย่างเดียว2 วันมาแล้ว 2-3 กระปุกแล้วนะ หมดไปแล้ว นี่นะจ๊ะอีแม่ใส่ ประมาณนี้ก็พอ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็หยดสารตรงนี้นะคะ20 หยด ต้องค่อยๆเปิดสารมันแรงอ่ะ มันเนื้อครีมมันจะเป็นสีเขียว เขียวใบไม้อ่ะ20 หยด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เบิ้ลแถมไปเลย21ยังได้ คือวันนี้ที่อัดเร็วไม่ใช่อะไรนะลูกร้องค่ะอยู่ข้างบน นะแต่อีแม่ทำตามสัญญาบอกว่าจะมาตรวจให้ดูก็ต้องมาตรวจให้ดูนี่นะคะอีแม่หยดไปแล้วขอปิดก่อน ได้ไหมเนี่ย ค่อนข้างจะลื่นถุงมือก็ลื่น ได้แล้วปิดแล้วนะ คือถ้ามีสารปรอทนะคะเนื้อครีมตรงนี้ไอ้ตรงน้ำตรงนี้นะคะมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะถ้าไม่เปลี่ยนเป็นสีเดิมแสดงว่าไม่มีปรอทนะคะอีแม่เขย่านะเขาบอกว่าให้เขย่าทั้งหมดถึง20 ครั้งความหงายความหงาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วนะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะมันมาจากกล่องนี้อันนี้ลืมบอกอันนี้เป็นของศูนย์วิทยาศาสตร์นะ ที่นครสวรรค์ แล้วแม่ขออ่านก่อนนะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่นครสวรรค์นะคะ ชุดเดียวกับเมื่อวานแต่ชุดเมื่อวานนี้แม่ตรวจสเตียรอยด์เนาะกับอะไรนะควิกโนเรียกไม่ถูกสักทีไฮโดรควิกโนเมื่อวานตรวจแล้วก็ไม่มีเหมือนกันนะสองสารวันนี้มาตรวจสารปรอทนะนี่นะนี่ดู ลูกดูนะคะถ้ามีปรอทมันจะสีนี้นะคะเห็นไหม สีนี้คือไม่มีปรอทนะคะสีเดียวกับโนนี้เนาะเห็นไหมคะโอเค คราวนี้สบายใจเนาะโบ๊ะกันเลย โนนี้ไม่มีสารต้องห้ามสเตียรอยด์ไม่มีปรอทไม่มีไฮโดรวิดโนอ่านอีกแล้ว <laughs> ทำไมแม่เป็นอะไรกับไอสารตัวนี้จังเลยอ่านมันไม่ถูกไฮโดรวิกโนก็ไม่มีนะคะตอนนี้อีแม่ตรวจไปแล้ว3 สารเนาะไม่มีปลอดภัยนะคะเป็นสมุนไพร ลูกยอเขามีส่วนผสมเขาเรียกไงอ่ะมีคุณประโยชน์ของเขาอยู่แล้วในการที่เขาเรียกว่าลดการอักเสบของผิวหนังสิวมันก็เหมือนเป็นการอักเสบเนาะ ก็คือ คือสมุนไพรอ่ะอีแม่จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่ามันปลอดภัยเนาะโอเคงั้นวันนี้อีแม่ขอเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าลูกร้องแค่มาตรวจให้ดูว่ามันไม่มีแล้วก็อีแม่ก็มาทำตามสัญญาว่าอีแม่จะมาตรวจให้วันนี้ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะเอาลงให้เนาะเนาะโอเค รักนะจุ๊บจุ๊บ โนปลอดค่ะปลอดภัย บ๊ายบายไปแล้วนะ